สวัสดีครับ YouTube วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ tarulamok นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของโบเนียกันเองนะครับผมซึ่งก็เป็นหนึ่งใน meta ณปัจจุบันอยู่นะครับ เนื่องจากการป้องกันกายภาพ ซึ่งจักรพรรดิแล้วก็ Seven Knights เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกายภาพ เพราะงั้นโบเนียก็เหมาะกับการปั้นนะครับ แล้วก็ใช้ธาตุสมดุลที่เป็นธาตุมืดด้วยนะครับ ซึ่งธาตุมืดเนี่ยก็จะเป็นทำให้เราเป็น balance นะ เราไม่ได้ เลือดน้อยจนเกินไปนะ ก็สามารถที่จะยืนหน้าได้สบาย แต่ว่า จุดเด่นของโบเนี่ย ก็คือเป็นสาย support นะครับ นะมาดู skill กันเลยดีกว่านะครับอ่ะอย่าเพิ่งที่ผมบอกว่าธาตุมืดเนี่ยมันดียังไง เพราะว่าเนี่ยดูเลือดดูเลือด สามพันเก้า นะเลเวลสี่สิบ สามพันเก้าดูดูตัวอื่นเนี่ยสองพันแปดเอง มากกว่าตั้งพันหนึ่งเห็นไหม มากกว่าสายอื่นที่ที่ไม่ใช่สายมืดอะเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นซีกอะเท่ากันก็คือ stat เหมือนซีกเดะแต่ว่า ซีกเนี่ยเอาไว้มังกร แต่ว่าเนี่ยโบเนียเนี่ย เอาไว้อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ นะข้อเสียอย่างเดียวก็คือช้านะเพราะฉะนั้นใส่เร็วๆ ถ้าเราไม่ได้ใส่เร็วๆ เพื่อ ให้ฝั่งเรา skill ออกก่อนนะ ก็ใส่คิน่าจะดีกว่า แต่ว่าเขาให้ใส่เร็ว เพราะว่าน่าจะเป็น recommend ของเกาหลีที่ skill ต่อเนื่องของโบเนี่ยตีแล้วช็อต แต่ว่าของเรายังไม่ช็อต เพราะฉะนั้น ก็ไม่แนะนำให้ใส่เร็วนะ มาดู skill กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูที่ในส่วนของ item กันนะครับ skill ต่อเนื่องของโบเนียเนี่ยทำให้ตัวเองกันกายภาพ สาม turn นะ เพราะฉะนั้น นักเวท ก็มีผลที่ทำให้โบเนียเนี่ย แพ้ได้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย meta ของ เซิร์ฟเวอร์เอเชียเนี่ยเอเชีย Global เนี่ยมีแค่ สอง ตัวก็คือมี เบลิก้า
Shall we play the game?
กับลูลิใช่ไหม
I'm the best.
ลูลิเจอโบ
Right?
ยิงโบไม่เข้าจบแหละ เบลิก้า
Shall we play the game?
ถ้าแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เอาโบไม่ตายนะ ถ้าของถึง นะ ใส่ของถึงนี่ โบนี่ตีเบลิก้าแตกกระจายเลยเพราะว่าโบเลือดเยอะ นะ เบลิก้าไม่มีโจมตีเดี่ยวนะครับผม ซึ่งก็คือก่อนหน้านี้ตัวที่จะการโบดีเนี่ยก็เป็นพวกเอสปาดาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงหลังเนี่ยทีมทีมจีนมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นพวก skill เดี่ยวเวทเนี่ยมันมาอย่างเฟิงเยี่ยนเนี่ย skill เดี่ยวเวท
No mercy.
ลิงลิงเนี่ยก็ skill เดี่ยวเวทอย่างเงี้ยเละเละเลยโบโบก็อาจจะ ยากอยู่เดซี่พอ revamp แล้วก็มี skill เดี่ยวเวทเหมือนกันสามร้อยห้าสิบทะลุ buff ด้วยนะ ก็ มีที่ยืนยากขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็ยังเป็นพระเอกอยู่ ในส่วนของ arena เพราะว่า skill นี้แหละครับควบคุมเวลา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าเป็นสายธาตุมืดใช่ไหม damage น้อยกว่าก็เลยให้ skill damage เยอะกว่านิดนึงแล้วก็ เร่ง turn ศัตรูสอง turn นะก็คือเหมือนของลูลี่ แต่ว่าโบเนี่ยเร่ง turn ห้าตัวเลยลูลี่อาจจะเร่ง turn แค่สามตัวนี่โบห้าตัวเลยนะครับผม แก้ทางชัดๆเลยเนี่ยคือลิง เดโลนอะไรพวกเนี้ยนะ
Nice job, Bull.
แล้วก็พวกอู่สงอะไรพวกนี้ที่มีแค่สอง turn อู่สง ไปหลงด้วยไปหลงนี่จะบอกเหมือนกันว่า เพราะอะไรนะครับ ในดันธาตุยากเนี่ยจะมีดันหนึ่งที่มีไปหลงอยู่นะต้องเอาเดโลนไอ้ต้องเอาเนียไป เพื่อไปเร่ง turn มันเพราะว่าเอาไปหลงไปด้วยกันเนี่ยมัน ตายก่อนทุกทีไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เร่งอ่ะก็คือมีทางสองทางเลือกว่าจะเอาโบเนียหรือว่าจะเอาไปหลงไป ถ้าไปหลงไปก็คือขอให้เราได้ใช้กระบองก่อนที่มันจะใช้อ่ะนะพอมันเป็นซอมบี้ปุ๊บเราใช้กระบองก่อนนี่มันตายเลย แต่ว่าถ้ามันใช้ก่อนเราก็ตายเหมือนกันนะว่าวัดกันว่าใครได้ออกกระบองก่อน แล้วแต่รอบด้วย นะครับ อ่ะมา skill ที่สองก็คือเป็น skill support skill หนึ่ง skill แรกเร่ง turn skill นี้ช็อตศัตรูสอง turn นะครับ ซึ่ง patch หลังๆเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่ม เปอร์เซ็นต์ของการช็อตให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่ได้กระจอกเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี่ไม่ต้องยิ้มเลย ไม่ต้องคิดเลยการช็อตเนี่ย หนึ่งก็บุญแล้วนะแต่ตอนหลังๆนี่เริ่มมาสองเริ่มมาสามนะครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะก็ขอให้แอบ patch อย่างนี้เรื่อยๆไปนะโบ๊ทเนี่ยจะได้โหดๆไอรีนผมด้วยนะครับผม ทีนี้มาดู item กันเนื่องจากว่ามันมีสองเหตุผลนะหนึ่งก็คือไปเอา item แนะนำของเกาหลีมามาแปลมันก็เลยกลายเป็นเร็ว ว่าเกาหลีเนี่ย skill ต่อเนื่องของโบ๊ทเนี่ยเนี่ยมันตีแล้วติดช็อตนะ แต่เมืองไทยยังไม่ ยังยังไม่ยังไม่ได้ปรับนะครับแล้วก็อย่าอย่าไปปั้นรอเลยเพราะเผื่อหักหลังขึ้นมาไม่ไม่ ไม่มีวันนั้นขึ้นมาจะซวยนะครับ เพราะงั้นถ้าเป็นทีมที่ เน้นออก skill ก่อนนะก็ใส่เร็วๆก็ไม่ว่าอะไรกันหรือจะใส่คิคิ ยืนหลัง ก็ได้อยู่นะเป็นตัวฟาร์มได้อยู่นะครับถึงจะไม่แรงเท่า พวกหมิงหมิงหรือว่าเบลิก้าที่เป็นสายเวทล้วนๆเนี่ยนะก็มันก็เป็นสกิลหมู่ทั้งสองสกิลอะเนี่ยสกิลช็อต สองต่อสอง turn มันก็เป็นสกิลหมู่อะก็ใช้ฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นก็ไม่ไม่เสียหรอกถ้าถ้าเราจะ ปั้นโบเนียก่อนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ นอกจากผสมการ์ดเปิดการ์ดแล้วเนี่ยโบเนียก็สามารถที่จะฟาร์มได้จาก map แปดสิบหกถึงแปดยี่สิบด้วยนะครับ มาดูสกิลกันเลยดีกว่า ตีปกติ ตีคีนะครับ มาดูสกิลเร่ง turn กัน
Bolt! It's time to fly!
นี่ แล้วก็มาดูสกิลช็อต อ่านะครับผม ก็เนาะ ก็ยังไม่ตก meta เท่าไหร่นะเพราะว่า มันยังมีวัน ดันยากอะที่ต้องใช้โบเนียอยู่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกจะเป็นวันที่ เมื่อวานเนี่ยเจอลิง พอลิงเกิดใหม่ปุ๊บเอาโบเนียกระทืบถ้ายังยืนอยู่นะถ้ายังฟุก ว่าลิงไปตีตัวอื่นอยู่นะครับเราก็เอาโบเนียกระทืบลิงก็จะตายนะ หรือว่าวันที่มีไปหลง ไปหลงรู้สึกจะเป็นวันพุธนะครับผมพอไปหลงเกิดใหม่ปุ๊บเรากระทืบไปหลงก็จะตายเหมือนกันนะครับ ก็รบกวน สำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับผมก็ขอบคุณมาในณที่นี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe กันให้ด้วยนะครับวันนี้ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อน นะครับสวัสดีครับ